ในการขับเคลื่อนเรื่องประเด็นของเราก็มีอยู่เจ็ดเรื่องซึ่งรายละเอียดนี้เคยมีอยู่ในรายงานการประชุมไปแล้วนะคะแล้วถัดมาพอเดือนกุมภาพันธ์นะคะเราก็มีการจัดการประชุมแล้วก็มีการเปิดสภาพลเมืองแล้วก็เป็นกิจกรรมซึ่งต่อเนื่องมาในกิจกรรมครั้งนี้เราก็จะมีรายละเอียดในการนำเสนอในครั้งนั้นก็จะมีกระบวนการตั้งแต่เรื่องแนวทางการจัดการไฟนะคะ แปลงใหญ่ว่าทำยังไงบ้างแล้วก็มีข้อเสนอซึ่งจะไปเรียนเชิญให้มีการ ขับเคลื่อนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรอบนี้เราก็จะเป็นการเชิญต้องบอกว่าเชิญทั้ง ภาคประชาสังคมนะคะภาคเอกชนภาคราชการแล้วก็จะมีภาคการเมืองด้วยในการที่มารับฟังเรื่องเกี่ยวกับการจัดการไฟของเราตั้งแต่การเปิดสภาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะคะในส่วนนี้ก็ได้ดำเนินการไปแล้วแล้วก็หลังจากนั้นมาเราก็ ทำทำรายละเอียดเกี่ยวข้องกับการเปิดสภาของเรานะคะมีข้อเสนอเรื่องการจัดการเรื่องพื้นที่นะคะมีการจัดการเรื่องเกี่ยวกับต้องเชื่อมประสานกับอบจนะคะก็ต่อด้วยขับเคลื่อนผ่านอนุกรรมการฝุ่นควันไฟป่าในส่วนนี้เนี่ยครั้งที่ผ่านมาก็จะมีรายละเอียด ให้พื้นที่ที่เกี่ยวข้องนะคะมาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็รอบนั้นก็จะมีต้องบอกว่ามี หน่วยงานสิ่งแวดล้อมนะคะมานำเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยในพื้นที่เขตหนึ่งของเรานะคะมีการขับเคลื่อนและมีการทำวิจัยพื้นที่นำร่องนะคะเรื่องเกี่ยวกับการจัดการไฟซึ่งในส่วนนี้ก็ทำที่จังหวัด ต้องเรียนว่าทำที่จังหวัดลำปางนะคะส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นี่ก็จะมีการดำเนินการในการที่จัดการไฟแปลงใหญ่ในพื้นที่ซึ่งเป็นเขตรอยต่อซึ่งดำเนินการอยู่ซึ่งจากกระบวนการนี้นะคะจากการที่เรามีการประสานงานแล้วก็เชื่อมบูรณาการกับพื้นที่ทั้งภาคประชาสังคมด้วยก็จะมีแกนนำต้องบอกมีแกนนำของทุกจังหวัดนะคะในแปดจังหวัดภาคเหนือของเรานะคะก็มีการขับเคลื่อนร่วมกับสภาลมหายใจภาคเหนือก็เป็นหลังจากนั้นเนี่ยสภาลมหายใจภาคเหนือนะคะก็จะมีการไปต้องบอกว่าเป็นต้นเรื่องในการไปรับงบจากสสสในการที่จะต้อง ช่วยมาแกน งบให้ทั้งแปดจังหวัดตอนนี้ก็จะเป็นการขับเคลื่อนเรื่องการจัดการไฟป่าในแปดจังหวัดภาคเหนือซึ่งได้รับงบประมาณจากสสสโดยที่จะมีสภาลมหายใจเป็นแกนนำในการขับเคลื่อนครั้งนี้นะคะทุกจังหวัดเราได้ได้งบประมาณในการขับเคลื่อนโดยผ่านภาคประชาสังคมค่ะจังหวัดละ สามแสน บาทซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะมีกระบวนการในการจัดการของพื้นที่อยู่ถัดมาค่ะหลังจากเดือนกรกฎาคมนะคะเมื่อเดือนสิงกันยายนค่ะก็มีการดำเนินการต่อเนื่องจากกิจกรรมนั้นก็คือเราได้เชิญกขปทั้งสามเขตนะคะมาร่วมประชุมร่วมกันแล้วก็ในการนี้ก็มีการสานพลังภาคีเครือข่ายการจัดการฝุ่นควันไฟป่าทั้งภาคเหนือเราก็จะมีอบจแทบทุกจังหวัดนะคะที่มาเข้าร่วมซูมด้วยในวันนี้ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวข้องกับการที่ อบจ.นะคะ ก็มีข้อเสนอในการที่จะมีการจัดการไฟป่าก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสนับสนุนเรื่องงบประมาณในการที่จะช่วยขับเคลื่อนเรื่องไฟป่าแล้วก็ เสนอให้อบจ.แต่ละแห่งอะค่ะบรรจุเป็นต้องบอกว่าเป็นเทศบัญญัติหรือว่าเป็นกฎ บัญญัติของแต่ละที่นะคะในการที่จะจัดสรรงบประมาณในส่วนนี้นะคะก็เราดำเนินการไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนแล้วก็เป็นที่มาว่ามีกิจกรรมต่อเนื่องซึ่งวันนี้จัดที่นี่ด้วยก็คือสสสนะคะก็ จัดเวทีร่วมกับภาคีเครือข่ายสุขภาวะภาคเหนือแล้วก็วันนี้ก็ได้รับอนุเคราะห์ให้กขปทั้ง สิบสาม เขตนะคะมาร่วมดำเนินการในครั้งนี้ด้วยทางสสสได้ดำเนินการให้ในส่วนนี้นะคะกิจกรรมจริงๆแล้วนี่เป็นมีกิจกรรมต่อเนื่องจากปีนี้ถัดไปของกขปเขตหนึ่งก็คือตอนนี้สสสสำนักที่สิบนะคะก็ภาคีสัมพันธ์ได้สนับสนุนงบประมาณให้ราชภัฏอุตรดิตถ์นะคะในการที่จะมาเชื่อมประสานเครือข่ายจัดการฝุ่นควันไฟป่าภาคเหนือทั้งแปดจังหวัดของเราซึ่งปีนี้เนี่ยทางราชภัฏอุตรดิตถ์นะคะก็จะทำเรื่องฐานข้อมูลให้เรานะคะแล้วก็จะมีงบประมาณในการที่ตอนนี้ดำเนินการอยู่ก็คือมีงบประมาณให้ภาคีเครือข่ายมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องประเด็นฝุ่นควันไฟป่าซึ่งปีนี้ทางราชภัฏอุตรดิตถ์ได้ช่วยอนุเคราะห์งบประมาณในส่วนนี้ให้นะคะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะทำต่อเนื่องในปีนี้นะคะแล้วก็ในส่วนที่ ต้องเรียนว่าควิกวินในส่วนที่ปีที่ผ่านมาของกขปเขตหนึ่งก็เรามีแผนบูรณาการร่วมกันก็ในการจัดการไฟป่าก็คือมีมติร่วมกันว่าปีนี้เราจะดำเนินการเรื่องการจัดการไฟแปลงใหญ่ซึ่งเป็นกิจกรรมจะต้องดำเนินการเรื่องไฟซึ่งเกิดจากรอยต่อนะคะทั้งในเขตจังหวัดและก็เขตภาคเหนือของเราด้วยรวมถึงบางส่วนมีไฟซึ่งเป็นไฟข้ามแดนด้วยซึ่งในส่วนนี้จริงๆแล้วจังหวัดเชียงรายได้ดำเนินการอยู่นะคะในการที่จะพูดคุยเรื่องการจัดการไฟแปลงใหญ่ซึ่งในส่วนการจัดการไฟแปลงใหญ่เนี่ยปีนี้นะคะต้องเรียนว่าพื้นที่ซึ่งน่าจะเป็นพื้นที่ปฏิบัติการและเป็นพื้นที่ซึ่งจะเป็นพื้นที่นำร่องต้นแบบก็คือต้องเรียนว่าเป็นที่ลำพูนนะคะบ้านป้อเนาะของพี่กัลยานะคะก็ในส่วนนี้ได้งบประมาณสนับสนุนมาจากสภาลมหายใจภาคเหนือแล้วด้วยที่จะขับเคลื่อนกระบวนการในปีนี้นะคะซึ่งเราจะดำเนินการต่อเนื่อง ค่ะถัดไปนะคะก็จะเป็นกระบวนการเรื่องสุขภาวะพระสงฆ์ในส่วนปีที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้กระบวนการการดำเนินงานของเรานะคะเข้าสู่การปรับปรุงร่างของธรรมนูญพระสงฆ์นะคะแล้วก็มีการรับฟังความคิดเห็นมาแล้วแล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ปรับปรุงร่างแล้วก็เตรียมประกาศซึ่งตอนแรกว่าจะประกาศตั้งแต่ วันวิสาขบูชาที่ผ่านมาแต่ผลปรากฏว่าได้รับทราบมาว่าธรรมนูญพระสงฆ์ฉบับที่สองของประเทศกำลังประกาศก็เพิ่งประกาศไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาดังนั้นก็เลยกลายเป็นโอกาสของเราว่าเราก็เลยมีกระบวนการในการปรับปรุงร่างของเรานะคะจริงๆแล้วคือร่างที่ปรากฏอยู่ในข้างบนเนี้ยค่ะของเราก็จะมีห้าหมวดเหมือนธรรมนูญพระสงฆ์ทั้งฉบับที่หนึ่งและฉบับที่สองนะคะในตัวรายละเอียดตัวหนังสือนะคะก็จะเห็นว่าในส่วนของการที่เป็นสีดำอะค่ะก็จะเป็นเรื่องหัวข้อธรรมนูญพระสงฆ์ฉบับที่หนึ่งนะคะในส่วนที่เป็นสีเขียวนะคะอันนี้ก็เป็นหัวข้อของธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์ฉบับที่สองซึ่งประกาศใหม่แล้วในส่วนที่เป็นสีน้ำเงินนี่คือเป็นหัวข้อของธรรมนูญพระสงฆ์ซึ่งเราร่างมาแล้วก็เรามีการปรับปรุงร่างของเราตอนนี้นี่ธรรมนูญพระสงฆ์ของเรานี่ก็จะมีอยู่ที่สามสิบสี่ข้อนะคะก็จะมีห้าหมวดเหมือนเดิมนะคะในส่วนนี้ก็จะได้รับอนุเคราะห์จากอาจารย์วิรัตในการที่จะออกแบบปกหน้าปกให้เราตอนนี้นะคะก็ในส่วนนี้เราก็จะมีการดำเนินการในการที่จะมีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ในวันที่สิบหก เดือนนี้นะคะก็จะมีกระบวนการในการ มีท่านเจ้าคุณนะคะของเจ้าคณะภาคเจ็ดนะคะแล้วก็ท่านเจ้าคุณวัดพระเชตุพนใช่ไหมคะท่านก็จะมาเยี่ยมชมและให้กำลังใจของเขตเราในการที่จะมาติดตามเรื่อง หน่วยอบรมประจำตำบลนะคะที่แม่วางซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะเอาธรรมนูญพระสงฆ์ของเราที่ร่างใหม่นะคะเป็นธรรมนูญพระสงฆ์ล้านนาเนี่ยไปนำเรียนท่านในวันนั้นด้วยนะคะในวันที่สิบหกที่จะถึงนี้นะคะในส่วนกิจกรรมของ ธรรมนูญพระสงฆ์ล้านนานะคะส่วนถัดไปค่ะก็จะเป็นสุภาวะ สังคมสูงวัยล้านนาในส่วนนี้ก็มีการร่างธรรมนูญสูงวัยเช่นกันนะคะตอนนี้ของเราอยู่ในภาวะในช่วงของขั้นตอนที่หกคือปรับปรุงร่างนะคะในส่วนนี้ก็เรามีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นทบทวนสถานการณ์แล้วก็มีการกำหนดหัวข้อต่างๆนะคะมีทีมงานในการดำเนินงานให้ในส่วนนี้ของเราก็จะมีอยู่ประมาณสามหมวดนะคะก็จะมีหัวข้อในครอบคลุมทั้งสี่มิติในที่เกี่ยวข้องกับสุขภาวะสูงวัยนะคะก็จะมีหัวข้ออยู่ประมาณสิบห้าหัวเรื่องนะคะในส่วนนี้รายละเอียดเนี่ยแนบไว้เมื่อคราวที่แล้วแล้วนะคะในส่วนนี้นะคะ ค่ะจริงๆแล้วในส่วนของภาคเหนือของเราเนี่ยในระหว่างที่เรามีการขับเคลื่อนเรื่อง สุขธรรมนูญสูงวัยนะคะก็จะมีการขับเคลื่อนประเด็นนี้ในส่วนนี้ก็จะมีการสนับสนุนงบประมาณมาจากสสส ให้ มหาลัยเชียงใหม่นะคะในการทำวิจัยเรื่องการขับเคลื่อนระบบและกลไกสนับสนุนสังคมสูงวัยในเขตหนึ่งทั้งแปดจังหวัดของเรานะคะตอนนี้เนี่ยทางทีมของอาจารย์เดชานะคะได้มีการสรุปแล้วนะคะก็จะมีรายละเอียดในในสไลด์ที่นำเรียนไปนะคะตอนนี้เราก็จะมีกลไกซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายทั้งแปดจังหวัดแล้วตอนนี้ท่านอาจารย์ได้ถอดบทเรียนออกมาทั้งหมดแล้วแล้วก็กำลังเขียน abstract ในการที่จะเผยแพร่นะคะตอนนี้อาจารย์ก็กรุณาให้สไลด์มาเราก่อนก่อนที่อาจารย์จะเผยแพร่แล้วในส่วนนี้ก็จะมีคู่มือซึ่งเป็นคู่มือเรื่องเกี่ยวกับกลไกรองรับสังคมสูงวัยของทั้งแปดจังหวัดภาคเหนือของเราตอนนี้อยู่ในช่วงที่กำลัง edit paper คู่มืออยู่นะคะในส่วนนี้ก็เดี๋ยวทางมหาลัยเชียงใหม่ก็จะส่งมอบให้กับพื้นที่ของเราซึ่งในส่วนนี้แปดจังหวัดภาคเหนือของเราก็จะมีทีมของสูงวัยของทั้งหมดนะคะในร่วม กิจกรรมในส่วนนี้ด้วยนะคะในการขับเคลื่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่ถอดบทเรียนและกลไกที่ปรากฏของทั้งแปดจังหวัดเราถัดไปค่ะ เอ่อเรามีงบประมาณที่ได้รับสนับสนุนในการขับเคลื่อนจากภาคีสสสนะคะสำนักภาคีสัมพันธ์เหมือนกันแล้วก็ผ่าน ราชภัฏอุตรดิตถ์ในการสนับสนุนวิชาการเราในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะมีพื้นที่ต้นแบบนะคะอยู่แปด แปดส่วนนะคะในส่วนนี้ก็จะมีการถอดบทเรียนมาว่ามีพื้นที่ต้นแบบรองรับสังคมสูงวัยในระดับตำบลอยู่ที่ห้าตำบลนะคะก็ในห้าจังหวัดของเราแล้วก็มีพื้นที่ต้นแบบซึ่งเป็นเครือข่ายระดับอำเภออันนี้ก็จะมีอยู่สองพื้นที่นะคะก็จะมีที่ เชียงรายแล้วก็ที่ ลำปางนะคะอีกพื้นที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ต้นแบบรองรับสังคมสูงวัยเครือข่ายระดับจังหวัดอันนี้ก็จะเป็นจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นแม่ข่ายในการที่ขับเคลื่อนร่วมกับ จังหวัดลำปางและจังหวัดลำพูนนะคะในการทำเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ต้นแบบเครือข่ายจังหวัดและอำเภออันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดซึ่งเราถอดบทเรียนมานะคะซึ่งรายละเอียดในสไลด์เกือบทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราจะส่งให้พี่ๆน้องๆนะคะอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดพื้นที่ต้นแบบของเรานะคะ
อันนี้ก็จะเป็นการรายงานให้กับคณะกรรมการได้ได้รับทราบนะครับ แล้วส่วนที่เราจะเคลื่อนต่อในปี หกเจ็ด ซึ่งเราได้เสนอไปยังคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติในเรื่องสำนักงานนะครับ ว่าแผนที่จะทำงานในปีหน้า จะทำยังไงแล้วทำอะไรบ้างนะครับ ส่วนที่สองเมื่อกี้เราคุยกับทางสสสสำนักเจ็ดที่เป็นประเด็นที่ต่อเนื่องมาก็เรื่องบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งเราก็ได้ได้แลกเปลี่ยนกัน มาช่วงหนึ่งละ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะทำในตัว โครงการ ในการทำต่อในเรื่องของปี หกเจ็ด นะครับ แผนของปี หกหก ได้ดำเนินการไปแล้วได้ผลเมื่อกี้ได้รับเรียนได้รับทราบแล้ว มีท่าน